สวัสดีค่ะ ชื่อกิ๊กค่ะ อายุ 25 ปีค่ะ ตอนนี้ทำเบเกอรี่นะคะ แล้วก็เป็นแม่บ้าน หนูเป็นช็อกโกแลตซีสต์มาประมาณ 4-5 ปีค่ะ ไปตรวจเรื่อยๆ จนเหมือนแบบไม่ยุบสักที แล้วเกิดเป็นก้อนผิดปกติ จนคุณหมอแบบคิดว่าน่าจะกลายอะค่ะ ถ้าเลวร้ายก็อาจจะเป็นมะเร็งได้ คุณหมอก็เลยแบบส่งไปตรวจ CT สแกนอย่างละเอียดอีกทีนึงอะค่ะก็เลยพบว่ามีก้อนใหญ่ก้อนเล็กแล้วก็สะเก็ดเต็มมดลูกไปหมดเลย
ซึ่งจากตอนแรกมีกี่ก้อนมีเยอะ
มีแค่ก้อนเดียวค่ะ 3.5 เซนเขาก็ไม่ยุบสักทีจนได้เข้า TC สแกนก็เลยแบบเจอเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณหมอก็นัดคุยยังไงดีอยากจะผ่าไหมอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบยังไม่อยากผ่าคุยไปคุยมาเหมือนค่าใช้จ่ายมันเยอะค่ะแล้วเราก็เครียดไม่อยากผ่ากลัวจะมาทำงานไม่ไหวด้วย พี่เดียบอกให้ไปขอพรพระแม่ <laughs> ทุกเช้า ก็เลยแนะนำให้แบบทานมังสวิรัติหนูก็ทานมาเรื่อยๆ ตอนแรกหนูก็ทานแบบทานไม่จริงจังค่ะหมายถึงหนูมาที่นี่หนูก็ไม่ได้กินอยู่แล้ว แต่ว่าวันหยุดอาจจะกินมันเหมือนจะยุบแต่มันก็ไม่ยุบก็เลยให้คำแนะนำให้จริงจังขึ้นหนูก็เลยแบบ เอา แค่วันเดียวแบบที่เรากินเพราะเรามาทำงานทุกวันอยู่แล้ววันเดียวทำไมเราจะทำไม่ได้อีกแค่วันเดียว <laughs> หนูก็เลยโอเคตัดใจ กินเลยค่ะกินมังเลย เราก็ขอเหมือนแบบขอให้เลื่อนขอให้แบบมีทางรักษาที่ดีกว่านี้ก็เลื่อนจริงๆก็แบบมีทางรักษาที่ดีกว่าจริงๆครั้งสุดท้ายก็คือแบบไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่ารอบนี้ไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ยเข้าทีสแกนอีกทีหนึ่งผลออกมาก็เหมือนเดิมเลย ต้องผ่าจริงๆแล้วคุณหมอ ขีดเส้นแล้วเข้าทีสแกนเสร็จ3วันเราก็ต้องไปคุยเรื่องผ่าตัดจองห้องอะไรกับคุณหมอที่ราชวิถีอะค่ะไปที่ราชวิถีเรียบร้อยเตรียมเงินเตรียมใจเตรียมอะไรไปแล้วคุยคุณหมอก็เลยขอให้เหมือนแบบเช็คอีกทีหนึ่งขอเช็คก่อนที่เราจะผ่าตัดอะค่ะคุณหมอก็เช็ค3อย่างเลยค่ะอัลตราซาวด์เช็คขาอย่างเช็คเข้า CT สแกนอีกทีหนึ่งไม่เจอค่ะไม่เจอเลยทั้งที่3วันก่อนเนี้ยเราไปเข้าที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งที่จะส่งตัวมา เต็มไปหมดเลยค่ะแผ่นสแกนก้อนแล้วก็เป็นสะเก็ดเหมือนสะเก็ดหนูจำไม่ได้แล้วเขาเรียกสะเก็ดอะไรอะค่ะ คือเต็มท้องเลย พอไปสแกนก่อนที่จะผ่าตัดก็คือ ไม่เจออะไรเลยค่ะคุณหมอก็แบบงงหนูก็งง <laughs> แล้วก็ ไปเรื่อยๆนัดอีก6เดือนก็คือประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วไปหาอีกรอบที่2ก็ไม่เจออีก ไม่เจอแม้แต่สะเก็ดไม่เจอแบบไม่มีอะไรเลยอะค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่า ก็ไม่ต้องผ่าแล้วเนาะไม่ต้องผ่าแล้ว ก่อนหนูดีใจจนน้ำตาหนู ไหลแบบดีใจ ก่อนหน้ารถมันจะผ่านหนูยกมือไหว้พระอมิตภะมาแม่ขอให้ ทุกครั้งในสองรอบที่ผ่าน หนูขอให้ หนูอย่าได้ผ่าขอให้หนูมีทางรักษาที่ดีกว่านี้ แค่รถผ่านแค่ ไม่กี่วินาทีหนูก็ยกมือแนะนำอะไรหนูทำทุกอย่างค่ะแล้วทีนี้มันหายหนูก็ดีใจ มาก ไม่เจอเลยสักนิดนึงอะค่ะ มันเหมือนเราโล่งแล้วมันเหมือนร่างกายเราก็แบบดีขึ้นดีขึ้นด้วยค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้รับยาที่เรารักษามานานนะคะรักษามา 4-5 ปีบ้างนะมา
เดี๋ยวคุณหมอนัดตรวจเป็นระยะระยะอีกไหมหรือว่า
มีครั้งสุดท้ายนะคะครั้งสุดท้ายถ้าไม่เจอก็คือจบแล้วค่ะ
จบเคสปิดเคสเลย
ใช่ค่ะ
แล้วหนูคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเพราะอะไรคะ
อย่างเดียวเลยค่ะที่นึกแวบแรกอย่างเดียวเลยพระแม่กับพระอมิตภะที่หนู ขอทุกวันมันเหมือน ซึมซับปะคะมันเหมือนแบบมีกำลังใจมันเหมือนแบบหนูเชื่อมั่นว่ายังไงก็ต้องมีทางอะค่ะ มันไม่น่าเชื่อด้วยอะหนู
เป็นเพราะว่าหนูกตัญญูเป็นเพราะว่าหนูเขาเรียกว่าศรัทธาแล้วก็เชื่อในการปฏิบัติธรรมด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
อาจจะใช่ หนูเป็นโควิดไปแรกๆหนูคิดถึง จำหน้าพระแม่ได้ติดตา แล้วพอแบบมันหายหนูก็แบบเนี่ยแหละอย่างเดียวที่คิดคือเนี่ยแหละที่แบบที่หนู ทำมา มีอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่คิดถึงเรื่องอื่นเลย ชีวิต ดีขึ้นกว่าเดิม ครอบครัวก็ดีขึ้นโดยเฉพาะคุณแม่หนูดีขึ้นมากหนูไม่ลืมเลยค่ะ